ที่นี่คืออำเภอ Wapipathum จังหวัด Maha Sarakham นะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในตัวอำเภอของ Wapipathum นะครับอำเภอนี้ ก็น่าจะเป็นอำเภอที่ ใหญ่พอสมควรนะครับ มีเท่าที่เห็นมีปั๊มปตทสองปั๊มเลยนะครับปั๊มใหญ่เลย ผ่านมาแล้วปั๊มหนึ่งนี่เป็นปั๊มที่สองนะครับ อำเภอ Wapipathum จังหวัด Maha Sarakham นะครับนี่โรงเรียน Wapipathum นะครับเป็นโรงเรียนใหญ่ทีเดียวทางด้านขวามือนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ไฟแดงนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าดูป้ายก่อนครับว่าไปที่ไหนบ้างถ้าตรงไปนี่ไปไหน เดี๋ยวผมดูป้ายก่อน อ๋อที่ว่าการอำเภอขนส่งนะครับมันจะ มันจะใหญ่เข้ามาทางนี้นะครับอำเภอ Wapipathum นะครับคุณผู้ชม ถ้าเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับมันก็จะใหญ่นะครับ จะใหญ่ไปทางนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่คืออำเภอ Wapipathum จังหวัด Maha Sarakham ครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่แล้วก็เจริญอยู่ครับคุณผู้ชมเท่าที่ผมสังเกตนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่จะไปศูนย์ราชการเขาเลยครับ เป็นอำเภอที่เจริญพอสมควรนะครับ Wapipathum สังเกตจากตึกรามบ้านช่องนะครับ โอ้มันใหญ่มาทางนี้ครับคุณผู้ชมมันเจริญมาทางนี้ครับ Wapipathum ครับ นี่แหละครับ อำเภอ Wapipathum จังหวัด Maha Sarakham ครับคุณผู้ชมครับ มีเทศบาลตำบล Wapipathum แล้วก็ที่ว่าการก็จะอยู่ขวามือนะครับคุณผู้ชม ผมก็จะออกจากอำเภอแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ